สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Ark นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำภารกิจจบเกมนะครับผม อย่างแรกเราก็จะมาตั้งค่าเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การตั้งค่านะเราก็จะปรับไปที่1นะครับ แล้วก็ พวกนี้มันปรับคูณไม่ได้นะ มันต้องเติมเท่านั้น ก็แอบเสียดายอยู่ แล้วก็มาหาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ไดโนเสาร์ เดี๋ยวผมว่าจะปรับ damage เราสัก 2.5 โอเคเจอละ 2.5 โอเค เราก็จะเริ่มเกมเลย โอเคมาที่หน้าตัวละครนะครับ เราก็จะเล่นเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับผม โอเค ก็ เราก็จะเอาผิวแบบเอเชียเอเชียนิดนึง นะครับ เราเป็นคนเอเชียอะไรเงี้ย ก็เรียกโซนเกิดแถวแถวโซน 2เลยนะครับ ไอ ตรงเนี้ย เพราะว่าทรัพยากรมันจะเยอะ แล้วก็ปรับผมสีดำ ส่วนลูกตาเอาเป็นสี อันนี้ซูมลูกตา จะเอาเป็นสีน้ำตาลนะครับ ร่างกายก็โอเคสมส่วนแล้ว แล้วก็ไม่ปรับอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งชื่อนะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งชื่อ โอเค ตั้งชื่อนะครับ เราจะตั้งว่าซากุระแล้วกัน เพราะว่าแบบ มันเป็นแบบอะไรอะแบบ คนเอเชียอะไรเงี้ย ก็จะตั้งซากุระ ซากุระ ไม่แน่ใจว่าเขียนอย่างนี้ไหมนะ ผมก็มั่วๆ
Are you the one I've been waiting for? You might be. I hope so. It's been so many cycles since I was her. Do I even still remember hope? I wasn't sure you'd ever turn up. The odds just kept getting longer. I guess I've been losing faith while they've been gaining power. You have to reach me. Everything depends on your survival. Master this world. Make allies of its many creatures. Grow your strength and skill. Explore this place like I did so long ago. Put the pieces together and find me, Survivor. You may be the only one who can.
มาครับผมก็ตื่นมาตรง เกาะนี้นะ ข้างหน้าก็จะเป็นเกาะคาโน่นะครับ เราก็ ช่างมันก่อน เพราะว่า <laughs> น่าจะยังทำอะไรไม่ได้ เราก็จะฟาร์มหินไปก่อนนะครับ ฟาร์มหินแล้วก็ตีไม้อะไรพวกนี้ ตีไปก่อน ฟาร์มไปก่อน ค่อยว่ากันทีหลัง <laughs> ผมก็จะพยายามตัดคลิปเอาแบบช่วงสาระสำคัญอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วย เนี่ยนะครับ เราก็มาครับ pickaxe มันจะขาดนะ ขาดเป็นแทสตี ก็เรื่อยๆครับ วันนี้ชิวๆเพลินๆไป ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีแบบว่า ขึ้นเวลแบบไว้ด้วย มันจะมีแบบ วิธีการนะ แต่ว่านั่นแหละ เดี๋ยวไปดูในคลิป เราได้มาละ ก็จะไปตีไม้ทำขวานกันทีเนี้ย ได้มาแล้ว เดี๋ยวพี่จะอัพเป็น stamina นะ แต่ว่าเมื่อกี้กดผิดนิดนึง <laughs> เอาเป็นชุดมาก่อน อ๋อ engram ไม่พอก็ว่า ไม่เป็นไร เอา camping มาเพื่อทำอาหารเรา เดี๋ยวเราฟาร์มไฟเบอร์กัน ก็อาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะ เพราะว่าโทรศัพท์พี่ก็เก่าแล้ว เดี๋ยวเรา craft เป็นกองไฟนะครับ แล้วก็จะไปตีหิน โอเค ช่วงแรกก็จะน่าเบื่อน่าเบื่อนิดนึง เพราะว่าเราต้องเอาชีวิตรอด ภารกิจของเราวันนี้ก็คือได้ไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งนะ เพราะว่า เพื่อแบบฟาร์มไออะไรวะ เบอร์รี่ดำนะ เพื่อเราจะได้ไปจับสัตว์ตัวอื่นค่อย เล่นง่ายขึ้น <laughs> โอเค เราก็มาฟาร์มไฟเบอร์แป๊บนึงนะ เหมือนจะขาดเป็นไฟเบอร์นะ เรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะเป็น God Mode นะเพื่อนๆ ก็เราก็ จะไม่ได้ซื้อนะ อันนี้ผมก็จะเอามาเป็น ไปมาก่อนเพื่อเอามาล่าเนื้อนะ ก็แรกๆก็จะน่าเบื่อนิดนึงนะเพื่อนๆนะ เรื่อยๆกันไปนะ เดี๋ยวผมจะพยายามตัดออกนะ อะไรพวกนี้ โอเคครับเพื่อนเราก็ ผมก็ว่าจะไปหาแบบ ที่มั่นซะก่อนตั้งหลักปักฐานกันสักหน่อย เพราะว่าเราก็ต้องการสร้างบ้านที่ที่ปลอดภัยนิดนึงนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวก็จะมีบอกวิธีการแบบอัพเวลนะเพื่อน วิธีการอัพเวลก็จะประมาณว่า เวลาเราเจอกล่องอะไรเงี้ยเห็นไหมตรงขวาบนผมอะ่ะมันจะมี stack ที่แบบเพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวอย่างนะเพื่อนนะ เพื่อแบบจะเป็นการเริ่มต้นนะเพื่อแบบเราจะได้เริ่มต้นง่ายขึ้นนะ เราก็จะ up speed ไปนิดนึง แล้วก็ จะเป็นพวก stamina เลือดนิดหน่อยนะเพื่อน แล้วก็น้ำหนัก น้ำหนักนี่ไม่ต้องอัพเยอะมากก็ได้ เพราะว่าเวลาแบบเราแบบ ยังไงอะ เวลาแบบมันจะมีไอเห็นไหมไอตรงไอ รูปกุญแจข้างล่างอะ มันจะทำให้แบบเราแบบ อะไรวะ มันจะทำให้เราแบบ เวลาน้ำหนักมันเกินอะไรเงี้ยเพื่อน มันก็จะแบบ เราก็จะได้ฟาร์มเยอะขึ้น เดี๋ยวถ้ามีตัวอย่างเดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราไปหาที่มันก่อน น่าจะที่นี้น่าจะปลอดภัยที่สุดนะ ฟาร์มง่ายเลยเพื่อน ผมแนะนำเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะมีเทคนิคการฟาร์มอะไร ที่ผมก็ เล่นเกมแล้วก็หาวิธีการฟาร์มมานะเพื่อน เดี๋ยวผมก็จะ craft เกราะนะ นี่ก็จะเป็นพวกเกราะที่แบบเบื้องต้นนะเพื่อน ใช้ไปก่อน เดี๋ยวเราเริ่มมีเหล็กเริ่ม level up แล้วก็เริ่มโอเคแล้ว จับไดโนเสาร์ตาม step ตอนแรกว่าจะทำให้มันสัก100เลย เราจะได้จับได้ทุกตัว แต่แบบนั้นมันจะแบบโอเวอร์เกินนะเพื่อน หรือว่าเพื่อนๆคิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วย เดี๋ยวเราฟาร์มของแล้วก็ทำกองไฟ เพราะว่าเราเริ่มหิวแล้ว เมื่อกี้ก็ลงไปสู้รบปรบมือกับไอ้ปลาปิรันย่านะ เกือบตายแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวเราก็นะ เราก็จะได้ มาละ เนื้อหรือว่าอาหารแหล่งอาหารของเรา ก็ครับเป็นเตียงมากันเราตายนะเพื่อนเราจะได้ไม่ต้องวิ่งเยอะ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิควิธีการแบบเพิ่มเวลเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะตัดไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อน โอเคครับก็มันก็จะอยู่ตามพวกซากอะไรพวกนี้นะมันก็จะเป็นกล่องนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็วิ่งเข้ามาแล้วก็จะได้พวกอะไรพวกนี้มานะสังเกต มุมขวาบนของผมนะ แล้วเวลเราก็จะอัพเองนะครับเพื่อน มันก็จะเป็นเหมือน EXP อะไรเงี้ย นี่นะครับเราก็ ตอนนี้เวลเราก็อัพแล้วเราได้ของเหล็กใช้ละเดี๋ยว อย่างแรกเราก็จะไปจับ พวกพาราซอนะ พาราซอที่แบบว่า เอาไว้ใช้ฟาร์ม narcotic นะเดี๋ยวผมก็จะเรียนรู้ engram มานะครับ อันนี้ก็ raptor นะเรียนรู้ไว้ แล้วก็จะเป็น ลูกศรพิษนะ ที่เราต้องเรียนรู้ แล้วก็เราเดี๋ยวเราไปเลื่อนดู narcotic ก่อนเดี๋ยวเกมมัน bug นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยาที่ทำให้แบบตื่นไวขึ้นเวลาเราโดน ค่าสลบ อันนี้ก็จะเป็นโบล่าช่วงแรกๆก็จะสำคัญมากๆเลยนะครับโบล่าเราก็เรียนรู้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมมีเทคนิคมาแนะนำนะครับก็จะเป็นแบบพวก ทำให้เนื้อมันเน่าไวอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผม จะ ตัดไปช่วงล่าเนื้อแล้วก็ ช่วงที่ทำเทคนิคให้ ทุกคนดูเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นการล่าเนื้อนะผมว่าจะมาล่าปิรันย่าแต่ เกือบตายนะเพื่อน เนี่ยนะครับแล้วก็จิ้มมันไป damage เราแรกๆก็อาจจะยังสู้อะไรใครไม่ค่อยได้ แล้วเราก็จะบางด้วยนะครับเราก็ใช้ขวานฟาร์มมานะครับ โอเคพอเราได้นะครับเราก็กดมากดแยกนะครับเพื่อนเนี่ยครับ มันเป็นเทคนิคที่ทำให้แบบเนื้อมันเน่าไว้นะแต่ว่า ไม่ค่อยแนะนำกับเนื้อปลานะเพื่อนเพราะว่ามันจะแบบเน่าช้านะ ต้องแนะนำไปกับเนื้อพวกไดโนเสาร์นะครับ มันจะเน่าไวมาก เหมือนเราจะเจอเป็นแพ็คคีนะเพื่อน เราก็จะ เล็งมันก่อนเล็งก่อนเล็งก่อนมันหลบ เอาไงดีวะ เล็งแป๊บเล็งแป๊บอย่าหลบกูด้วยโอ้โหเต็มหัวครับเพื่อนจิ้มเลยครับทีนี้ โอ้ยสวนมาเกือบตายนะครับ ฟาร์มเนื้อมาทีนี้ฟาร์มเนื้อแล้วก็หนังมานะครับ หนังเราก็ได้ใช้เยอะนะครับเดี๋ยวแยกเนื้อเลย อย่างที่ผมบอกนะครับก็แยกเนื้อไว้ เนื้อมันจะแยกเวลาแยกอะมันจะเน่าไว้นะเพื่อน อันนี้ผมขอดู engram ก่อน มันค่อนข้างมีปัญหานะเวลาเลื่อน มันก็ชอบติดติดขัดขัดนะไอ engram เนี่ย มาครับเพื่อนเราก็จะไปหาพาราเซอร์นะ ว่าจะไปหาข้างนอกนะว่ามันจะมีพาราเซอร์ให้เราไหม เพราะว่าอยู่ดูละข้างในมันไม่มีพาราเซอร์ ก็นั่นแหละ วิ่งมาเรื่อยๆนะข้างนอกน่าจะมีอยู่นะเพื่อนมันก็จะลึกๆนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็ปลอดภัยจากพวก คาโน่เอ้ย โหยเกือบละ มันชื่อว่าอะไรวะ ทูดอน เกือบโดนนะ อันนี้มันก็จะทำร้ายเราตอนกลางคืนโอ้โห เชี่ย แรปเตอร์นะข้างหน้าเราเดี๋ยวเราหลบหลังไอ้เต่านะ โอเคมันกัดแล้วเราก็จะไปตุยตูดมันนะตุย ทิ่มทิ่มโอเคเรียบร้อย อ้าวนี่ไงพาราซอ เดี๋ยวฟาร์มเนื้อมันก็ เราก็จะดูของมันด้วย มันก็จะ drop ของนะเพื่อนเอ้าทำไมมัน drop เป็นเบอร์รี่วะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวิ่งไปดูพาราซอก่อน เอ๊ะไปไหนแล้ววะ โอ้โหคนยิ่งตาถั่วอยู่ หายนะเอ้าหายละ กำ หายไปไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ลองวิ่งไปเรื่อยๆนะเดี๋ยว วิ่งไปหาไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ โอเคครับเหมือนเราจะเจอเป็นพาราซอนะครับพาราซอผมอาจจะพูดผิดนิดนึงนะ พาราซอเทคนะเดี๋ยวเราก็จะคาบของกันเลย ครับโบล่าขาดแทนนะครับเดี๋ยวเราก็จะตีแทน แล้วก็จะจับมันกันเลย ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับพาราซอ ช่วงต้นเกมเขาก็จะมาช่วยฟาร์มเบอร์รี่ดำนะครับ เราก็จะได้ narcotic มาจับสัตว์นะ เดี๋ยวผมเอา อันนี้มาเผื่อไว้นะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นหนังกระติกจับนะครับนี่ เจอแล้วนะครับเราก็จะล็อกโบล่าไว้ก่อนนะครับ มันค่อนข้างที่จะจับง่ายนะครับเพราะว่ามัน ไม่วิ่งหนีเราตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ยิ่งอัดเข้าไปเลยนะครับเพื่อน โอเคล่วง เดี๋ยวเราก็มาดู เราก็จะมาฟาร์มเบอร์รี่นะ เบอร์รี่ไอ Mejoberry นะครับ พาราซอมันก็จะชอบมากเลยนะครับ พวกสัตว์กินพืชเขาจะชอบ เบอร์รี่ม่วงเป็นพิเศษนะ ก็ยัดเข้าไปนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำที่ขี่นะ เดี๋ยวเราเรียน engram ก่อน พาราโอเค มันจะเรียนมาแล้วนะเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มเนื้อ ฟาร์มหนังกันก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับ พาราซอเราก็ได้แล้วนะ แล้วก็ใส่ที่ขี่กันเลยนะครับ โอเค ได้มาแล้วนะครับ เราก็จะเอามาฟาร์มเบอร์รี่นะครับ โอเค เฮ้ย ข้างหน้ามันจะเป็นคาโน่นะครับ เฮ้ย ตรงนี้แล้วครับ โหยสวยมากเลยครับ เจอคาโน่ตั้งแต่ต้นเกมตายละ วิ่งยังไงให้ทันวะเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว โอเค มันจะเจอบอนโต้นะ เราจะวิ่งไปหาบอนโต้ให้คาโน่มันกัดบอนโต้นะ แล้วก็จะได้ ไม่ได้เป็นเป้ามันนะ นี่อุ้ยมันมาแล้ว นี่นะครับ โอ้โห ปล่อยให้มันสู้กับสามเขาไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มไปเลย ฟาร์มไปเลย ฟาร์มไปเลยนะครับ เดี๋ยวว่าจะเอาของจาก ไอ้คาโน่นะ มันจะ drop พวก ธนู อาวุธนะครับ เราดูมันสู้นะครับ โอเค ให้มันสู้กันไปนะ อุ้ย โอ้โห ผมตก เกือบตายเลยครับเพื่อน โอเคครับ ค่อนข้างจะแหลกนะเพื่อนนะ ไอ้ มันสั่นนะ ไอ้ บอนโต้มัน โอเค ยิง ยิง ไม่โดน อุ้ย แย่แล้วครับเพื่อน โอ้โห มันรีเลือดอย่างเร็วเลย ไปแล้ว เอ้า โอ้โห พาราซอมตามมา เอาแบบนี้ก็แตกเลยครับ โอ้โห โอ้โห แตกเลยครับผม แย่แล้ว โอ้ย ต้องวิ่งมาไกลนะครับ เดี๋ยววิ่งแป๊บ โอเคครับ เราก็จะมาเก็บกู้ซากแล้วนะ เราจะ รีบโกยแล้วนะอุ้ย ไม่ใช่อันนี้ แย่แล้วครับ น้ำหนักเราจะตันไหมครับทีนี้ โอ้โห ผมรีบไปนะครับ น้ำหนัก หนักไปนะครับ ทีนี้ ทิ้งไม้ไปก่อนครับ โหดีโล ดีโลมันมาวุ่นวายครับ เฮ้ย กูแตกไหมเนี่ย กูแตกไหมเนี่ย อุ้ย ผมต้องสู้แล้วครับ นี่ โอเค โอเค วิ่งก่อนครับตอนนี้ วิ่งก่อน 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 ขอทิ้งของแป๊บนึงนะ เบอร์รี่เบอร์รี่เริ่มเลยนะ เดี๋ยวรีบทิ้งแล้วก็รีบไปเลยดีกว่า ไม่งั้นเราน่าจะแตกอีกรอบ ค่อนข้างอันตรายนะครับ ช่วงต้นเกม โอเค วิ่ง เดี๋ยวเราจะวิ่งกลับบ้านนะครับ ไอ้พาราซอเราก็ตายแล้ว เอ้ยเซ็ง มาครับ ตัดมาตอนที่อยู่บ้านเลยแล้วกัน เพราะว่าค่อนข้างจะอีลุงตุงนังนิดนึง กลางทางเราก็เจอกับไอ้จำได้ไหมไอ้ที่มันจะฆ่าเราตอนกลางคืนนะผมก็โดนไปนะครับ ผมก็กว่าจะกลับกว่าจะกู้กลับมาได้ ก็เกือบไม่รอดเหมือนกัน เกือบเหนื่อยเกือบท้อไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะมาฟาร์มเบอร์รี่ต่อนะครับ เหมือนจะมีพาราซอใกล้ๆนะ ตัวหนึ่งผมน่าจะเป็นเทคดีโลมันเอาอีกแล้ว จิ้ม นี่เลยโดนทิ่มตรงหัวไปครับเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย เหมือนไอ้สามเขาตรงนี้มันน่าจะติดบั๊กนะเพื่อน โอเค มันจะขาดเป็นหินนะ เราจะคราฟโบล่านะ แต่ว่ามันขาดเป็นหิน โอเค มี2ตัวนะ พาราซอ แต่ว่าผมน่าจะเอาไอตัวที่มันเป็นเทคนะ ค่อยเท่เพื่อน โอเค ของเราก็ค่อนข้างพร้อมนะเพื่อน จะเป็น โอเคครับ เมื่อกี้ภาพตัดนิดนึงนะ เพราะว่าเพื่อนโทรมา เดี๋ยวเราก็เช็คเนี่ยนะครับ เราก็ต้องหา เดี๋ยวผมขอหาสากกระเบือก่อน เพราะว่าผมกลัวว่ามันจะตายนะครับ เวลาแบบเอายิงอัดหัวมันนะ มันจะขาดเป็นไม้นะเพื่อน โอเค ฟาร์มแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ตี3ทีก็ได้18อุ้ยไอตัวนี้อันตรายครับ พยายามอย่าไปใกล้มันนะครับ มันเป็นสัตว์หวงถิ่น ไอตัวนี้เราต้องระวังมันนิดนึง เดี๋ยวเรารอดูเชิงมันไปก่อนนะครับ ให้มันไปไกลจากเรานิดหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนะ มันตบเราทีเดียวอาจจะตายได้เลยนะ โอเค พอแล้วมันหนีแล้ว ผมขอโยนโบล่าอัดเลยแล้วกัน เวล9โอเค ไม่เป็นไรเราเอามาฟาร์มเฉยๆนะครับ เดี๋ยวโยนโบล่าอัดเลยแล้วกันนะครับ ตูมโอเค เล็งนิดหนึ่งโอ้โหมันจะลืมครับสากกระเบือนะ รอไปก่อนนะ น่าจะทันอยู่นะ เพราะว่ามันแค่เวล9เอง โอเค ทุบไป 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 ทุบโอ้ยเอาหัวไม่ทุบแบบนี้ก็ล่วงเลยครับผม โอเค ใส่เมโจเบอร์รี่ไปนะ เบอร์รี่ม่วง เดี๋ยวตัดไปตอนที่จับใกล้จะได้เลยแล้วกันเพื่อน นี่นะครับ เราก็วางเลย เราก็จะวางคกนะ อย่างนี่พาราซอเราก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรียกให้น้องมาก่อน ครกเราก็จะเอามาทำนาโคติกนะครับเพื่อน โอเค เนื้อเน่าเราก็ได้ โอเค ค้าไปได้5ถังเองนะครับ ไม่เป็นไร เราได้ของละ โอเค ที่ขี่พาราซอก็โอเค เดี๋ยววันนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนนะเพื่อนนะ ถ้ายังไงก็ชอบก็กดไลค์ แต่ก็ถ้ามีคำติชมอะไรก็ติ ขอให้สุภาพนะครับ ผมยินดีที่จะรับฟังทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ